สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ที่11กันยา ไม่มีฝน ผมพามาดูบ่อที่เราจะตกกันวันอาทิตย์ที่18นี้นะ เดี๋ยวจะมารีวิวง่ายๆก่อนก็ จะให้ดู พื้นที่นะ เดี๋ยวกลับไปดูตรงนี้ ปึ๊บนะ เนี่ย เราสามารถจอดรถได้เลยก็คือจริงๆแล้วที่แรกมันรกนะ ทางคุณอาเขาใจดีมากเลยเอารถ นะฮะ รถแมคโครรถไถ สังเกตได้การจอดรถนะฮะ เราจอดรถได้นะฮะฝั่ง คือฝั่งตรงไม่ชิดขอบบ่อนะฮะฝั่งหนึ่งเพื่อให้รถอีกคันหนึ่งเนี่ย สามารถออกมาได้รถจอดไม่รถวิ่งเข้าไปเนี่ยไม่รอบบ่อนะครับเพราะว่าด้านนู้นจะเป็นดินใหม่ดินคันใหม่ฮะที่เขาทำทางใหม่ก็มันจะค่อนข้างจะ เป็นเขาเรียกขอบบ่อใหม่มันจะไม่แน่น พอวิ่งไปได้สุดนู่นนะฮะแต่ลักษณะคือ เราตกปลาก็คือเราตกอยู่แค่แนวเนี้ย แนวเนี้ยก็คือ <laughs> มันจิบเยอะมากนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะฝั่งนู้นคือเราจอดชิดด้านซ้ายนะด้านขวา เราก็ตกนะฮะสำหรับ การจอดรถเนี่ยผมว่ามันสะดวกสบายตรงที่คือตอนนี้สมาชิกอยู่แค่ประมาณ40ท่านนะ40ท่านแค่นั้นเองนะผมว่ารถประมาณสัก30กว่าคันก็สบายๆเลยหลวมๆเลย เนี่ยจอดได้สบายเลยนะ ช่วงเช้าเนี่ยอยากให้สมาชิกเนี่ย อยู่แค่ละแวกเนี้ย อยู่แค่ละแวกนี้ก่อนนะครับเพราะว่า มันจิบเยอะมากเนี่ยดูดิ นะมันจิบเยอะมาก <laughs> มันเยอะมากอ่ะมันเยอะเยอะจนแบบผมไม่อยากให้ไปไหนอ่ะเนี่ยดูดิเนี่ยผมอยากให้อยู่ช่วงเช้าให้อยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ ดู ไปดูกันใกล้ๆ อันนี้ผมเดินมาปลายลมนิดนึง เนี่ย ดูดิดูหูนะดูหูเห็นไหม นู่นนะเป็นแถวคือแนวเนี้ยเนี่ยแนวนี้เราถึงแนวนู้นเนี่ยตอนช่วงเช้าเราตีกันตรงนี้ระวังไขว้กันหน่อยนะ พยายามตีไม่ต้องไกลเพราะปลามันขึ้นไม่ไกลเลยปลามันขึ้นใกล้ๆน้ำหัวบ่อเนี่ยลึกประมาณ2 เมตรนะมิดหัวเลย2 เมตร เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นลม ให้ดูนี่ก่อน ดูมันจิบเห็นไหมฮะ โอ้โหเห็นปาก <laughs> มันจะมียี่สกนะยี่สกไซส์ประมาณสัก ครึ่งกิโลนี่ ครึ่งกิโลกวนๆอยู่ ยี่สกลอยตัวเยอะอยู่เพราะตรงนี้เป็นจุดที่เขามีโรงขี้ไก่ด้วยอะไรเงี้ย เนี่ยยืนตีสบายเลย ตรงนี้มีวัชพืชนิดนึงนะฮะเนี่ยมันจะมีหญ้ายื่นออกไปฉะนั้นเนี่ยสวิงด้ามยาวนะครับ สวิงด้ามยาวนี้ต้องมีเลยนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ถ้ามันมุดเข้าเนี่ยนะครับจะเสียโอกาสนะฮะ พอใกล้แล้วงัดเลยนะฮะ ต้องโหดกันนิดนึงถ้าอยู่ฝั่งนี้นะแต่ฝั่งนู้น ไม่ค่อยมีหญ้าอะไรแต่ฝั่งเนี้ย หญ้ามันขึ้นยาวเลยนะฮะเห็นไหม หญ้ามันขึ้นยาวเลยสวิงด้ามยาวนี้ต้องใช้เลยนะครับ ช่วงเช้าอยู่หัวบ่อนะครับสมาชิกทุกท่านเรามีแค่40คนเองนะ40คนเนี่ยฝั่งนู้น20ฝั่งนี้20โอ้โหตรงเนี้ย บันเทิง เดี๋ยวพาไปดูหัวลมนี่พามาดู ปลายลมนิดนึง ช่วงเช้าลงทะเบียนก็รับนะฮะรับอาหารเช้าแล้วก็ รับน้ำส้มแล้วก็ข้าวกล่องมาเลยนะครับผมจะแจกเลยนะกลางวันผมไม่แจกข้าวแต่น้ำเนี่ยจะแจกให้เรื่อยๆจะมีทีมงานผมคอยแจกน้ำให้อะไรเงี้ย เป็นช่วงๆไป ขอให้ฝนตกแค่นั้นเอง นะ โอ้จอดรถกว้างมากเลยพอถ่ายออกมาแล้วที่แรกผมนึกว่ามันแคบ พอถ่ายออกมาแล้วจอดรถโคตรสะดวกเลยอ่ะโอ้จอดไปนู่นยาวนู่น จอดไปก่อนก็ได้ใครเข้ามาก่อนก็คือจอดให้ลึกก่อนนะฮะอย่าไปหรือจอดแล้วให้คนอื่นเนี่ยเขาสวนได้ ให้เขาสวนถอยกลับมาได้อะไรเงี้ย ตำแหน่งจากตรงนี้ไปนู่นเนี่ยผมว่าอยู่ถึงหัว มันจะมีหัวแหลมอยู่หัวหนึ่งตรงนู้นแค่ตรงเนี้ยจากนี้มาเนี่ยผมว่าฝูงเนี่ย แต่ฝูงมันหนักๆเนี่ยฝูงมันจะอยู่ตรงเนี้ยเยอะนะที่ผมเทสเนี่ย ฝูงนี้เยอะมากแล้วก็นู่นเลยก็ไม่มีอีกทีช่องขาด นั้นก็โอเคอยู่ จิบเยอะอยู่ อันนี้เป็นงานช่วยกันตกนะฮะเพราะว่าผมดูแล้ว มันจัดแข่งแล้วปลามันไม่กระจายตัว ปลามันอยู่เป็นจุดๆที่เทสเนี่ยถ้าปลามันกระจายตัวบ่อนี้ก็น่าเอาไว้แข่งอะไรเงี้ย เพราะปลามันใหญ่มากแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนู้นไปดูหัวลมกันไปดูว่ามันจิบยังไงอะไรเงี้ย ดูมันจิบ มีสวายจิบปนด้วยแต่ช่อนเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยมันจะจิบลักษณะ จิบปลายปาก ฟินมาก85 ไร่นะฮะ เดี๋ยว80 ไร่แล้วกัน กับคน40 คนนะ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นเดี๋ยวเดินไปดูกัน ลูกนี้เดี๋ยว ปลามันไซส์เดียวกันนะ บ่อมันกว้างน้ำมันสูงมากน้ำฝนมันตกลงมาแต่จริงๆแล้วบ่อนี้น้ำมันระดับน้ำมันลึกกว่าบ่อนี้ซึ่งบ่อนี้ตอนนั้นน้ำมันตื้น พอน้ำมันตื้นปุ๊บเนี่ยปลามันจิบเยอะจริงอยู่แต่มันกัดยาก ผมก็เลยรอผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย ฝนมันตกน้ำขยับขึ้นมาอีก50 เซนแล้วผมมาเทสเนี่ยโอ้โหมันกัดดุมาก ก็เลยเอ้าบุฟเฟ่ดีกว่า ดูนะโอ้โหดูมันจิบดูนะฮะในหัวลมแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวมาดูนะ ดู <laughs> ต้นไม้ตายนี่นะ ไอ้กิ่งไม้ที่แห้งๆนะเพื่อน อาทิตย์หน้าก็ยังอยู่เดี๋ยวดูนะ <coughs> เดี๋ยวดูมันจิบ โอ้ยยี่สก นี่ยี่สกลอยเป็นแพเลย ไม่ชอบมันกัด นู่นดูมันจิบมันเลื้อย เท็กซัสเนี่ย เดินหนอนนี่เพลินเลยโอ้ดูเห็นไหมเห็นไหม เห็นมันจิบเลื้อยไหมฮะ เนี่ยมุมนี้ก็คือจากตรงนี้ไปเนี่ยผมว่าประมาณสัก200 เมตรจากหัวบ่อไม่ถึง200หรอก150 เมตรเนี่ยมันจิบเยอะอะ มันจิบพร้อมกัดมากเลยอะ แต่ด้านข้างเนี่ยมันมีเศษว่ามันเศษ ต้นไม้มันยืดออกไปประมาณเกือบเมตรนะ สวิงยาวๆหน่อย ดูนะ เนี่ยหัวลมดูนะ เอาเนี่ย นะดูกันเองนะดูนะ เพลิดเพลินเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหเห็นไหมเห็นหางไหมเห็นหางไหมโอ้ดูเห็นปลายปากไหมนั่นน่ะ นะ ทุกเช้าเพื่อนๆจะเห็นหน้าสมาชิกนะ นะทุกท่านจะเห็นเองนะสมาชิกทุกท่านจะเห็น ว่าช่วงเช้าในที่มายืนเนี่ย เป็นการ เบียดกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะเดินใกล้ๆกันหน่อย อย่าเป็นการแย่ไม่ได้ลักษณะคือแย่งตกนะแต่หมายความว่าเราช่วยกันตก เราช่วยกันตกออกไป เพราะอายุปลามันเยอะแล้วแล้วปลารุ่นใหม่เนี่ย มันจะโตไงผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราตกลูกปลาใหญ่ออกไปก่อนดีกว่าไว้ รอรอบหน้าเราก็มาตกปลารุ่นใหม่อะไรเงี้ย ดูกัดอะไรไม่ท่วมนะ เนี่ยตั้งแต่เนี้ยมาเนี่ยตั้งแต่เนี้ยมาเห็นไหมฮะดูมันจิบเนี่ย ดูเนี่ย ดูนะ นะครับก็คือว่า ต้อนรับดีมากเลยนะครับก็ลักษณะการจอดรถนะฮะเห็นไหมเราจอดรถคือด้านนี้ไม่ต้องจอดนะครับเรามาจอดฝั่งนี้นะฮะเรามาจอดริมนี้เรามาจอดริมนี้เพื่อให้รถที่จะกลับก่อนหรือว่ามีธุระเนี่ยก็คือสามารถสวนออกมาได้เราจอดที่ซ้ายมือด้านนู้นนะฮะด้านนู้นจอดที่ขวามือนะฮะด้านนู้นจอดที่ขวามือ ด้านนี้ เราจอดที่ซ้ายมือนะครับ ก็ พอมากเลยอะ ระดับน้ำพอระดับน้ำเนี่ยมันพอมากเลย มันพอมาก น้ำสวยระดับน้ำสวยนะปลาจิบเหลือตัวเลยดีมากฮะก็18นี้นะครับ อาทิตย์นี้เราพบกันนะครับ เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะ นู่นอันนู้นก็จะเป็น สนาม2ที่ผมแข่งไปรอบที่แล้วนะก็คือฟาร์มเดียวสนามแข่งสมาชิกที่นานาที่เคยมาแข่งเนี่ยก็จะเข้าใจว่าการเดินทางเข้ามายังไงแต่สมาชิกใหม่เนี่ย ก็ตามที่ผมปักหมุดให้เลยปักหมุดแล้วเข้ามา ถนนตัดถนนที่กำลังก่อสร้างใหม่ แล้วก็ขับตามเส้นแดงที่ผมเขียนให้ในรูปภาพ ตับตามเข้ามาเลยนะฮะ เรามาลงทะเบียนกันในบ่อ เราไว้พบกันนะครับสวัสดีครับผม บาย